วันนี้ดีดี้พาคุณผู้ชมล่องใต้กันสักหน่อยนะคะ พาไปดูวิถีชีวิตชาวนาไทยในภาคใต้กันนะ ด้วยการเที่ยวงานนี่เลยค่ะ จับลูกคลัก โอ้โห นี่เป็นจุดเด่นของงานนี้เลยนะคะ เพื่อที่จะย้อนยุควิถีชีวิตชาวนาไทย คืนชีวิตสู่ธรรมชาตินะคะ จัดขึ้นที่วัดหัวป่า ริมทะเลสาบสงขลา บรรยากาศการจับลูกคลักจะเป็นอย่างไร แล้วลูกคลักที่ว่าเนี่ยคืออะไร ตามไปหาคำตอบกันเลยดีกว่าค่ะ นี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะภาพที่ผู้เข้าแข่งขันกำลังแย่งกันจับอยู่นั่นก็คือลูกคลัก ภาษาใต้เขาพูดว่าลูกคลักอ่าลูกคลักหลายคนสงสัยแล้วเอ๊ะทำไมต้องเรียกลูกคลัก แล้วลูกคลักนี่มันคืออะไรกันแน่คำตอบก็คือคุณผู้ชม ลูกคลักก็คือปลานี่แหละค่ะปลาบ้างลูกปลาบ้างที่มารวมตัวกันนี่นะคะ เมื่อน้ำแห้งขอดเป็นแอ่งเล็กๆนั่นเองนี่ที่ลงไปนี่เป็นแอ่งเล็กๆแบบนี้นะก็ไปแย่งกันจับแบบนี้ จุดเด่นของงานนี้ค่ะอยู่ที่การแข่งขันการจับลูกคลักในคูข้างคันนาคุณผู้ชมเห็นไหมคะมีทั้งเด็กมีทั้งผู้ใหญ่เนี่ยโอ้โหลุยโคลนกันไปเลยแบบนี้ท่ามกลางกองเชียร์ที่มาส่งกำลังใจอยู่บริเวณรอบรอบคูน้ำนี่แหละค่ะที่มีแต่ขี้โคลนแบบนี้นี่แหละค่ะ ส่วนเทคนิคการจับลูกคลักนะคะผู้เข้าแข่งขันก็บอกว่าโอ๊ยมันไม่มีอะไรมากเพราะว่ามาจากประสบการณ์ล้วนๆและการได้เปรียบในรูปร่างอ่ะเขาใช้คำนี้ด้วยโดยเฉพาะเด็กๆนี่นะตัวเล็กไงคะ อ่าก็เลยดูคล่องตัวหน่อยนะก็แย่งชิงจับลูกคลักได้ดีกว่าผู้ใหญ่นี่คือความได้เปรียบของเด็กที่ลงไปจับนั่นเองค่ะ ส่วนคนที่จับลูกคลักได้มากที่สุดคุณผู้ชมในงานนี้จะได้รับอะไรเป็นรางวัลไปดูกันสักหน่อยค่ะ
สี่โลแปดครับ
นี่เลยคุณผู้ชมชั่งน้ำหนักกันแล้วปุ๊บจับได้มากปุ๊บรางวัลใหญ่ในงานนี้ก็คือตู้เย็นนั่นเองค่ะนี่เลยนะพร้อมนำปลาที่จับได้เนี่ยกลับบ้านนำไปประกอบเป็นเมนูอาหารแสนอร่อยได้อีกด้วยนะคะ และภายในงานนี้นะคะก็มีนายชัยวุฒิผ่องแผ้วค่ะเป็นรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลานะคะก็เป็นประธานในพิธีเปิดงานวันลูกคลักและวิถีชีวิตชาวนาไทยค่ะนับว่าเป็นโครงการที่ส่งเสริมพัฒนาศักยภาพกลุ่มองค์กรภาคประชาชนรวมทั้งสืบทอดภูมิปัญญาย้อนยุคชาวนาไทยคืนชีวิตสู่ธรรมชาติตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงด้วยล่ะค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะคุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก นะคะเพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ